ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ 5 AM Club ครับ หากให้ผมเลือกหนังสือการพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุด เล่มนี้จะเป็นคำตอบนั้น หนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จหนีไม่พ้นสิ่งที่เราเรียกว่านิสัยครับ และความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณโรบินชามาครับโค้ชชั้นนำระดับโลกได้นำกฎ Triple 20 Formula มาปรับใช้กับกิจวัตรในช่วงที่สำคัญที่สุด ผมจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านเห็นง่ายๆ เมื่อเราตื่นเช้าเราจะมีกองฟืนที่คอยให้พลังงาน ทีนี้เหลือแค่เพียง trigger ที่จะจุดให้ไฟติดกับฟืนเหล่านั้นคำถามก็คือตัว trigger กับกองฟืนเหล่านั้นคืออะไร และในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ 5 AM Club ครับ
You are listening to The Library Podcast.
อิสรภาพ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับความรู้ที่ท่านมี The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นคอนเทนต์พิเศษ เพื่อที่จะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่าน การเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงคราม การสร้างความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาเป้าหมายและสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้จากตำรา Start with Why และหากท่านอยากจะยกระดับความสำเร็จในชีวิต เรายินดีและเป็นเกียรติที่จะเป็นเพื่อนร่วมทาง ทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากทุกข้อจำกัดของชีวิตครับ ใน episode นี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ เพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้สไลด์ในการนำเสนอ ผมชื่นชอบหนังสือ 5 AM Club เพราะอะไร หากให้ผมพูดถึงชื่อหนังสือครับ 5 AM มันคือช่วงเวลาตี 5ใช่ไหมครับ หากมองตามเข็มนาฬิกา นี่คือช่วงเวลาที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานจิตวิญญาณ และทุกเรื่องครับ ชื่อเต็มๆของหนังสือก็คือ 5 AM Club Own Your Morning Elevate Your Life ถ้าคุณเป็นนายกิจวัตรในช่วงเช้าของตัวเองได้ วันวันนั้นก็จะเป็นของท่านครับ นี่คือแก่นที่สำคัญของหนังสือเล่มนี้ครับ ก่อนอื่นผมอยากจะถามทุกท่านว่าการตื่นเช้ามีผลต่อความสำเร็จมากขนาดไหนครับ ผมเชื่อว่าพอถึงตรงนี้คำตอบของแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันไป มันจะไม่มีผิดมีถูกครับ แต่หลังจากที่ท่านได้เรียนบทเรียนนี้ เรามาลองดูกันอีกครั้งว่าคำตอบจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ การตื่นเช้าครับ คุณโรบินชามาให้เหตุผล ผมจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆ การที่เราตื่นเช้ามันเปรียบเสมือนกับว่าเรามีกองฟืนขนาดใหญ่ตั้งรออยู่แล้ว เราขาดแค่ตัว trigger ที่จะไปจุดไฟให้กับกองฟืนเหล่านั้น คำถามก็คือ เจ้าตัว trigger นั้นคืออะไร แล้วเราจะต้องทำอย่างไรให้กองฟืนที่เรามีอยู่ติดไฟขึ้นมา นี่คือความสำคัญครับ ถ้าคุณตื่นเช้าแสดงว่าคุณมีพลังงานที่รอคอยที่จะได้รับการ trigger อยู่ เรามาดูตรงนี้กัน คุณโรบินชาร์มาได้เขียนหนังสือ 5 AM Club เสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่อ่านง่ายมาก ที่สำคัญก็คือคุณโรบินชาร์มาได้เขียนออกมาในแนวของเรื่องเล่า เสน่ห์ของหนังสือที่เป็นเรื่องเล่าก็คือ มันจะทำให้เราอินไปกับเนื้อหาได้ ผมจะไม่ได้เจาะลึกเนื้อหาของการเดินทางของตัวละครนะครับ แต่มีตัวละครหลักๆอยู่ 4 ตัว Spellbinder Stone Riley ที่เป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จกับผู้หญิงที่เป็น CEO เป็นผู้หญิงที่สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เธอสร้างมา แต่เธอเจอความเครียดเธอบริหารเวลาไม่ได้ แล้วก็กำลังถูกผู้ถือหุ้นฮุบบริษัท กับอีกคนหนึ่งครับ ผมจำชื่อไม่ได้เป็นจิตรกรที่ต้องการที่จะสร้างผลงานด้วยความเชี่ยวชาญและสร้างผลงานที่ดีที่สุดให้กับโลกใบนี้ ตัวละครหลักๆจะมีอยู่ 4 คนครับ เมื่อท่านได้อ่านไปเรื่อยๆครับ ท่านจะรู้สึกเลยว่าการเดินทางของตัวละครจะมีข้อคิดสอดแทรกอยู่ทุกช่วงเวลา และยิ่งอ่านก็ยิ่งรู้สึกถึงความลึกซึ้งของบทเรียนเหล่านั้นครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ใน episode นี้ผมจะพูดถึงเครื่องมือครับ หนังสือ 5 AM Club สิ่งที่เขาเขียนมาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการปฏิวัติชีวิตของตัวเองเลย ก็ว่าได้ ก่อนอื่นเลยก็คือ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่หนังสือเล่มนี้อยากให้เราลองเริ่มต้นที่จะทำดูก็คือ ตื่นตีห้าครับ ตื่นตีห้าทำไมถึงจะต้องตื่นตีห้าสมมุติผมจะพูดถึงคนทั่วไปนะครับ คนที่ทำงาน 9 to 5 ก็จะมีชีวิตแบบปกติคนทั่วไป ซึ่งถ้าคุณตื่นตีห้า อย่างแรกสิ่งที่มีแน่ๆ คุณจะมีเวลามากขึ้น คุณจะมีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น คุณจะเริ่มใช้ช่วงเวลาเช้าทำในสิ่งที่มันมีความหมาย เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่ท่านอยู่กับความเงียบสงบ ท่านไม่ได้ถูก distract จากอะไร นี่คือความสำคัญของส่วนแรกครับ ลองเริ่มต้นตื่นในช่วง 5 a.m. และก่อนอื่นครับ หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้จริง ๆ ผมแนะนำฟังคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยตัดสินใจซื้อหนังสือ หรือค่อยตัดสินใจเข้าไปเรียนในคอนเทนต์พิเศษของเราก็ได้ครับ เพราะหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างลึกซึ้ง ฉะนั้นผมจึงเอาเนื้อหาที่สำคัญและปฏิบัติได้เรียบง่ายที่สุดมาไว้ใน YouTube ครับ ใครก็ตามที่ฟังใน Spotify หรือฟังใน Blockdit นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญมาที่ YouTube นะครับ เพราะคลิปนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือการตื่นตีห้ามีความสำคัญอย่างไร อันนี้จะไม่ใช่สิ่งที่เรามโนกันไปเองละ คุณโรบินชามาเขาได้เอา framework มาให้เราด้วย ผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับ เป็นภาพของความลับของคนที่ประสบความสำเร็จที่ตื่นเช้าครับ เราจะมาเริ่มกันตรงที่การที่เราตื่นในช่วงเช้า สิ่งแรกที่เรามีก็คือ เราจะมีความเงียบสงบ เราจะไม่ได้ถูกดึงดูดจากการรบกวนสิ่งต่างๆ ที่สำคัญก็คือคุณจะได้อยู่กับตัวเอง stillness กับ silence ในช่วงเช้าคุณผู้ฟังจะอยู่ในช่วงที่คลื่นความถี่ของสมอง อยู่ในคลื่นความถี่ที่เป็นอัลฟากับทีตาตรงนี้ผมจะอธิบายเรื่องของคลื่นสมอง ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่นะครับ เราจะอยู่ในคลื่นสมองของเบต้าซึ่งจะเป็นคลื่นสมองที่ไม่ได้โดดเด่นอะไร เราจะรู้สึกว่าว้าวุ่นทำอะไรก็อยู่ครึ่งครึ่งกลางๆ แต่ถ้าเราฝึกให้สมองของตัวเองอยู่ในช่วงอัลฟาหรือทีตาได้ ไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไร เราจะโฟกัสและ flow ไปกับมันครับ หากคุณผู้ฟังเคยได้ฟังเรื่องของคลื่นความถี่สมองเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้อะไรก็ตามที่สมองของเราอยู่ในคลื่นความถี่ช่วงอัลฟาหรือทีตา เราจะเรียนรู้ได้เร็วมาก เราจะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้สิ่งนั้นๆมาก ซึ่งในช่วงเวลาเช้าคุณอยู่กับความสันโดษ คุณอยู่กับความเงียบสงบ คุณได้ทบทวนตัวเอง นั่นคือช่วงที่คลื่นสมองของเรามีความเสถียรค่อนข้างสูงครับ และถ้าหากพูดในเรื่องของฮอร์โมนคอร์ติซอลเราลดลง คอร์ติซอลก็คือฮอร์โมนแห่งความเครียด โดพามีนเราเพิ่มขึ้น เซโรโทนินเราก็เพิ่มขึ้น ช่วงเช้าตอนตื่นเช้าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมการตื่นเช้ามันทรมานจัง แต่ถ้าท่านตื่นเช้าขึ้นมาลุกไปยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ไปอยู่กับความเงียบสงบ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง ฮอร์โมนแห่งความสุขจะเริ่มหลั่งออกมา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณต้องตื่นตอนเช้าแล้วก็อยู่กับความเงียบสงบ ถ้าเราตื่นตอนเที่ยง สมมตินะครับ ผมอาจจะนอนครบ 8 ชั่วโมง แต่ผมตื่นตอนเที่ยง ถ้าเป็นประเทศไทยแดดก็จะร้อนมาก ผมก็คลื่นสมองผมอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่เสถียรขนาดนั้น และอีกส่วนหนึ่งก็คือ prefrontal cortex ของเราจะเงียบสงบครับ prefrontal cortex คือส่วนสมองส่วนหน้าที่ใช้ในการทำงาน system 2 การวิเคราะห์คิดแยกแยะหาเหตุผล ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามก็คือ ถ้า prefrontal cortex ของเราเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาหาเหตุผลอยู่ตลอดเวลา เราจะรู้สึกว้าวุ่นใช่ไหมครับ แต่ในช่วงเช้าครับ prefrontal cortex ของเราจะยังไม่พยศมาก เราจะยังควบคุมความคิดของเราได้ระดับหนึ่ง ดังนั้นในช่วงเวลาที่เราคิดเยอะหาเหตุผลวิตกกังวลกับเรื่องต่างๆ มากมาย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสมองส่วน prefrontal cortex คิดเยอะครับ แต่ในช่วงเช้า prefrontal cortex ของเรายังเงียบสงบอยู่ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรเริ่มต้นตื่นตี 5ครับ และที่สำคัญที่ผมจะพูดถึงอีกส่วนก็คือ ในช่วงระหว่างตี 5ถึง8โมงเช้า คุณจะมี will power หรือพลังใจสูงที่สุด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้ คุณจะมีแรงบันดาลใจสูงมาก อย่างที่ 2 ก็คือคุณมี mental focus คุณสามารถโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำได้อย่างแท้จริง เช่นอะไร หากผมใช้เวลาในช่วงเช้าทบทวนประสบการณ์และเป้าหมายของตัวเอง นั่นจะเป็นช่วงเวลาที่ผมได้โฟกัสกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของตัวเองได้มากที่สุด อันที่ 3 ก็คือคุณจะมี energy ครับ ตอนที่คุณลุกจากเตียงคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีพลังงาน แต่เมื่อคุณเริ่มไปยืดเส้นยืดสาย คุณเริ่มดื่มน้ำ คุณเริ่มทำกิจวัตรที่เป็นตัว trigger กองฟืนแห่งพลังงาน คุณจะมี energy สูงมาก และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการตื่นเช้าก็คือ คุณคือคนที่มีวินัยครับ ถ้าคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอมากพอ มันจะเป็นการตอกย้ำให้ตัวเองรับรู้ว่า คุณคือนายของความขี้เกียจ คุณไม่ใช่ทาสของอารมณ์ คุณไม่ใช่ทาสของความรู้สึกใดๆ คุณคือคนที่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต มันคือการปลูกฝังครับ ผมว่านี่คือข้อที่สำคัญที่สุด เรามาดูข้อนี้ครับ the three step success formula ผมจะมาพูดถึงส่วนนี้ก็คือ การที่เราจะเรียนรู้อะไรหรือทำนิสัยอะไรให้มันเกิดขึ้นจนกลายเป็นกิจวัตรจะมีอยู่ 3 อย่าง ยิ่งถ้าเป็นเรื่องนิสัยของการประสบความสำเร็จ คุณจะต้องมี 3 องค์ประกอบนี้ในการสร้างปัจจัยนั้น อันที่ 1 คือ better awareness ครับ better awareness คืออะไร มันคือการรับรู้ครับ หากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือมันคือการนิยามความสำเร็จของตัวเองได้ มันคือการรู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายค่านิยมอะไร และ step ที่ 2 ที่ผมจะพูดถึงก็คือ implementation การเลือกลงมือทำการ execution และส่วนที่ 3 ก็คือเกิดผลลัพธ์ขึ้น นี่คือกฎง่ายๆครับในการที่จะสร้างความสำเร็จอะไรก็ตาม แต่ทุกท่านครับ หลายครั้งที่เราไม่รู้ว่าเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างไปทำไม ส่วนใหญ่เราจะขาด step ที่ 1 ครับ ในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ คุณต้องเริ่มต้นในการทบทวน ตระหนัก แล้วก็มีเป้าหมายมีวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ทำนี่คือส่วนที่สำคัญมาก คุณผู้ฟังมีเป้าหมายไหมครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีเป้าหมายที่อยากจะทำให้สำเร็จ เขียนเป้าหมายออกมาครับ ลองตอบตัวเองดูว่าใน 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้ คุณอยากจะเป็นใคร และถ้าคุณตอบได้แล้ว คุณจะต้องมีแผนการหรือกลยุทธ์อะไรบ้าง เพื่อที่จะสร้างให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง ส่วนในส่วนที่ 2 ก็คือ better choice ครับ มันคือการตัดสินใจเลือกที่จะลงมือทำกับเป้าหมาย พอเรามีกลยุทธ์ พอเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องใช้เป้าหมายหรือแผนการอะไรบ้างในการสร้างความสำเร็จที่เรานิยามมา คุณต้องลงมือทำแน่นอนถ้าเราไม่ลงมือทำถ้าเราไม่ take action มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และเมื่อเราทำได้อย่างสม่ำเสมอมากพอ ผมให้ทุกท่านจำคำนี้ไว้นะครับ สม่ำเสมอครับ เมื่อนั้นครับ ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจะตามมาเอง นี่คือส่วนของ Three Success Formula ถ้าท่านอยากจะสร้างความสำเร็จให้มันเกิดขึ้น เริ่มต้นที่ Three Success Formula ครับ เขียนมันออกมา แล้วก็ดูว่าต้องทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราเขียนเป็นจริง ลงมือทำแล้วรอดูผลลัพธ์เกิดขึ้นทำอย่างสม่ำเสมอ เรื่องของความสำเร็จไม่เคยมีเส้นชัยครับ เราต้องทำไปตลอดชีวิต ต่อไปบทเรียนที่ผมจะพูดต่อก็คือกฎ 5 3 1 ครับ นี่จะเป็นอีกกฎที่สำคัญ ผมเชื่อว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พอเราตั้งเป้าหมาย เราจะเริ่มสงสัยกับตัวเองแล้วว่า เราจะทำได้จริงหรือเปล่า สิ่งที่เราฝันเนี่ย มันเกินกำลังเราไปหรือเปล่า เราไม่ได้มีพรสวรรค์นะ เราไม่ได้มีต้นทุนนะ หากใครรู้สึกแบบนั้น เรามาดูกฎข้อนี้กันก่อน ผมว่ากฎข้อนี้สามารถให้แรงบันดาลใจได้มหาศาล เรามาเริ่มกันตรงนี้ 5 3 1 คืออะไร มันคือ Creed of the Willpower Warrior ครับ มันคือกฎแห่งการสร้างนักรบก็ว่าได้ เรามาดูที่เลข 5 ก่อน มันจะมีความจริงอยู่ 5 ข้อที่คุณต้องรู้ในการประสบความสำเร็จ ข้อที่ 1 คนที่เป็นมืออาชีพ ไม่มีคนสำเร็จคนไหนที่ born to be ครับ ทุกคนเกิดจากการฝึกฝน ทุกความสำเร็จเกิดจากการผลักดันกิจวัตรวันแล้ววันเล่า เขาไม่ได้ทำเป็นสัปดาห์ เขาไม่ได้ทำเป็นเดือน เขาทำกันเป็นปีๆ ดังนั้นความสำเร็จมันฝึกกันได้ครับ ความจริงข้อที่ 2 ครับ การฝึกฝนมันคือการฝึกกล้ามเนื้อสมองของตัวเอง หากคุณมีวินัยในการทำกิจวัตรอะไรซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันคือการฝึกสมองของตัวเองครับ หากผมอยากจะเชี่ยวชาญอะไรก็ตาม หากผมฝึกจนมีวินัยกล้ามเนื้อในสมองของผมก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น ในช่วงแรกผมอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันทำได้ยากจัง สิ่งที่ผมอยากจะเชี่ยวชาญมันเริ่มต้นได้ยากมากเลย แต่ถ้าผมอยู่กับกิจวัตรนั้นได้นานมากพอ ไม่มีทางที่ผมจะไม่เก่งขึ้นครับ ผมจะเชี่ยวชาญมากขึ้น ผมจะรู้เทคนิคมีกลยุทธ์ในการดำเนินกิจวัตรนั้นมากขึ้น ความจริงข้อที่ 3 แรงบันดาลใจจะค่อยๆ ผ่อนลงไปตลอดเวลาครับ เวลาเราได้เรียนรู้หรือได้แรงบันดาลใจมาจากใครก็ตาม เราจะมีแรงบันดาลใจอยู่ช่วงหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมันจะค่อยๆผ่อนครับ มันจะค่อยๆผ่อน คุณจะต้องเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองอยู่เสมอ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงออกจาก comfort zone นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณเติบโตมากยิ่งขึ้น นี่คือความจริงข้อที่ 3 ความจริงข้อที่ 4 ครับ การที่จะติดตั้งนิสัยแห่งความสำเร็จหรือนิสัยที่ดี ต้องใช้เวลาครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก หากคุณอยากจะมีนิสัยที่ดีอย่างเช่น อยากจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มันต้องใช้เวลา ไม่มีทางที่คุณจะยึดติดอยู่กับนิสัยใดได้เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ของเหล่านี้ต้องใช้เวลาครับ ความจริงข้อที่ 5 ก็คือ หากคุณสามารถสร้างนิสัยที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จได้เพียงหนึ่งอย่าง นิสัยที่ดีอื่นๆ มันจะตามมาในภายหลัง ผมว่าความจริงข้อนี้เป็นอีกความจริงที่ค่อนข้างทรงพลัง หากคุณเริ่มออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเริ่มรักสุขภาพตัวเอง คุณจะเริ่มเลือกอาหารที่ดี และเมื่อคุณออกกำลังกายได้บ่อย คุณมีฮอร์โมนแห่งความสุขมากขึ้น คุณเริ่มตัดสินใจได้ดีขึ้น คุณมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ฉลาดมากขึ้น เกิดจากการติดตั้งเพียงนิสัยเดียว นี่คือสิ่งที่สำคัญอาจจะเป็นเครื่องทุ่นแรงในการสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็ว่าได้ นี่คือกฎเลข 5 ครับ กฎเลข 5 ต่อไปผมจะพูดถึงกฎเลข 3 Three values of heroic habit makers 3 สิ่งที่สำคัญในการที่จะสร้างนิสัยที่ยอดเยี่ยม ข้อที่ 1 หากคุณอยากจะสร้างนิสัยที่ยอดเยี่ยมก็คือ คุณต้องมีความสม่ำเสมอและความทรหดครับ แน่นอนมันใช้เวลา คุณจะต้องมีความสม่ำเสมอ คุณจะต้องมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต ไม่มีเทคนิคใดๆ ไม่มีการมีซิกแพคภายใน 1 สัปดาห์ ไม่มีการประสบความสำเร็จภายใน 1 เดือนไม่มีครับ ความสม่ำเสมอคือกุญแจที่สำคัญที่สุด จงมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต ข้อที่ 2 ก็คือ หากคุณอยากจะมีนิสัยที่ดี จงทำสิ่งที่เริ่มต้นให้จบครับ และเมื่อคุณทำแบบนั้นได้ คุณจะได้ความเคารพตัวเองมา โดยอัตโนมัติ กฎข้อที่ 3 ครับ The way you practice in private shows how you perform in public กฎข้อนี้ผมชอบมาก อะไรก็ตามที่คุณทำในช่วงเวลาตอนอยู่คนเดียว สิ่งเหล่านั้นมันจะนำไปแสดงผลตอนที่คุณอยู่ในที่สาธารณะ เช่น ตอนที่ผมอยู่คนเดียว หากผมดูแลตัวเอง ผมเรียนรู้ ผมอ่านหนังสือ ผมพยายามเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ กิจวัตรที่ผมทำตอนอยู่คนเดียว มันจะถูกเอาไปถ่ายทอดตอนที่ผมอยู่ในที่สาธารณะด้วย สิ่งที่คุณทำตอนอยู่คนเดียว จะถูกเอาไปเสนอต่อคนทั้งโลกครับ ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรโฟกัสมากที่สุดก็คือ โฟกัสกิจวัตรตอนที่คุณทำอยู่คนเดียว ช่วงเวลาเหล่านั้นคือสิ่งที่กำหนดนิยามตัวตนในอนาคตของเราได้ชัดเจนมากที่สุดครับ ส่วนเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือ one general theory of self discipline กฎที่สำคัญที่สุดสำหรับการมีระเบียบวินัยในชีวิต นักรบที่ยอดเยี่ยมไม่ได้ถูกสร้างมาจากการอยู่แต่ในพื้นที่ความสบาย นักรบที่ยอดเยี่ยมล้วนต้องเจอกับความอึดอัด เจอจากการตัดสินใจยากๆ และลงมือทำในสิ่งที่ท้าทายที่คนอื่นไม่อยากทำ นี่คือวิถีทางที่นักรบ ถูกสร้างขึ้นมา กฎ 5 3 1 ครับ นี่คือกฎที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือไม่ ไม่ว่าคุณจะมีต้นทุนที่เสียเปรียบหรือได้เปรียบก็ตาม มันอาจจะไม่ได้สำคัญเลยถ้าคุณรู้กฎ 5 3 1 ขอให้ทุกท่านจำกฎนี้ไว้ให้ดี เอาละครับ ใน part ต่อไปในหัวข้อนี้ผมจะพูดถึง four interior empires อะไรคือ four interior empires หากให้ผมอธิบายถึงส่วนนี้ก็คือ 4 ปัจจัยที่คุณจะต้องดูแลให้ดี ทั้งชีวิตครับ ผมจะมาเริ่มที่ตัวแรกก็คือ mindset mindset คืออะไร mindset คือกรอบความคิดครับ หากทุกท่านเคยฟังหนังสือของคุณ Carol Susan Dweck เนี่ยจะเข้าใจกันดีว่า mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมาก mindset คืออาจจะเป็นเลนส์แว่นในการมองโลกของคนคนนั้น mindset คือเครื่องมือที่คนนั้นใช้ในการรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิต คุณจะต้องมี mindset ที่เป็น growth mindset ครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญส่วนที่ 1 heart set heart set คือการขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมี หากคุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่เคยพึงพอใจกับชีวิตของตัวเอง คุณก็จะไม่มีความสุข เราอยากมีความสุขหรือความทุกข์ครับ แน่นอน ส่วนใหญ่อยากจะมีความสุข ดังนั้นมันเป็น gratitude mindset จงขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมี จงพึงพอใจ หรือแม้แต่ในตอนนี้ครับ ท่านก็กำลังพาตัวเองมาหาความรู้มาเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น ไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่ขอบคุณตัวเองครับ ส่วนที่ 3 ก็คือ health set ครับ health คือ สุขภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุขภาพสำคัญพอๆกับจิตวิญญาณ ผมชอบที่เขาเคยบอกว่าร่างกายของเรา ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้รับรู้ถึงความสวยงามของโลกใบนี้ ถ้าเราไม่มีร่างกายเราจะสัมผัสกับโลกใบนี้ไม่ได้ เราจะไม่ได้กลิ่น เราจะไม่มองเห็น จงดูแลร่างกายของเราให้ดี นี่คือ1ใน4สิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิต และส่วนสุดท้ายก็คือ soul set ครับ จิตวิญญาณ soul set คือการที่รู้ตัวเองครับ มันคือ self aware คุณมีนิยามความสำเร็จอย่างไร ในสมุดของคุณมีเป้าหมายใดบ้างที่ถูกเขียนไว้ วิสัยทัศน์ 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้ คืออะไร นี่เป็นสิ่งที่ไม่ทบทวนไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่มันมักจะเกิดจากการที่คุณได้อยู่กับความเงียบสงบ หรือนั่งสมาธินั่นเอง หากให้ผมสรุปข้อนี้ง่ายๆเลยก็คือ นี่คือ 4 สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ กรอบความคิดในการรับมือกับสถานการณ์ในชีวิต การขอบคุณตัวเอง สุขภาพ จงดูแลสุขภาพให้ดีราวกับว่านี่คือยานพาหนะยานเดียวที่คุณมีในชีวิต และ soul set จงรู้จักตัวเอง จงมีจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยม จงมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง จิตวิญญาณของท่านจะแข็งแกร่งที่สุด เมื่อท่านรู้ว่าท่านเกิดมาทำไม เอาละครับ ต่อไปจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว ทุกท่านยังจำได้หรือเปล่าที่ผมบอกไว้ในช่วงเปิดคลิปว่าเมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมา เราจะมีกองฟืนกองใหญ่ที่เราทำการ trigger อยู่ นี่คือตัว trigger นะครับกฎข้อนี้ครับ Triple 20 Formula ครับกฎข้อนี้คืออะไร 20 20 20 หากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือ 20 คือตัวแทนของนาทีครับ 20 นาทีนั่นเอง Triple 20 Formula ก็คือ 3 สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากที่ตื่นเช้า 20 ตัวแรกก็คือ 20 นาทีแรกหลังจากที่คุณตื่นนอนก็คือ move ครับ จงเคลื่อนไหว เมื่อคุณตื่นเช้าจงทำสิ่งที่ยากที่สุดหลังจากนั้น ผมเลือกที่จะออกกำลังกายตอนเช้า เพราะว่ามันคือสิ่งที่ยากที่สุด ถ้าผมผัดวันประกันพรุ่งที่จะไม่ออกกำลังกายตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวค่อยไปออกตอนเย็นก็ได้ ช่วงเย็นมันจะยากกว่าเดิมครับ แต่ถ้าผมบอกกับตัวเองว่าเราจะไม่เป็นทาสของความขี้เกียจ เราจะไปออกกำลังกาย ต่อให้เราจะขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจเราไม่สนใจ ถ้าผมทำแบบนั้นได้ มันจะเป็นการทำให้ตัวเองได้ตระหนักว่า เราไม่ใช่ทาสของความขี้เกียจ เราคือนายของชีวิต ถ้าหากคุณเริ่มต้น 20 นาทีแรกด้วยการออกกำลังกาย 20 นาทีต่อไปก็คือ reflect ครับ ทบทวนตัวเอง เพราะในช่วงเช้าครับเป็นช่วงเวลาที่ท่านอยู่กับความเงียบสงบ ท่านไม่ได้ถูกรบกวนจากงานจากการแจ้งเตือน อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ แต่จงใช้เวลาหยิบสมุดกับปากกา เขียนเป้าหมายของตัวเอง ทบทวนช่วงชีวิตที่ผ่านมา หรืออนาคตที่มันจะเกิดขึ้น ผมบอกเลยว่าตัวผมเองก็ใช้กิจวัตรนี่แหละครับเป็นหลักในช่วงเช้า ช่วงเช้าที่ได้ทบทวนตัวเอง คือช่วงเช้าที่มีค่าเสมอ มันคือช่วงเวลาที่เราจะมีไอเดียใหม่ๆ มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้ว่ามีอะไรที่เราอยากจะทำบ้าง สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เหมาะกับความสำเร็จที่เราอยากให้เกิดขึ้นหรือเปล่า อาจจะเป็นการทบทวนตัวเอง บางท่านอาจจะนั่งสมาธิ บางท่านอาจจะขอบคุณใช้ช่วงเวลานั้นขอบคุณสิ่งต่างๆ รอบตัวในตัวเองก็ได้ ความสัมพันธ์สุขภาพหน้าที่การงานที่ท่านมีอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราควรขอบคุณ ส่วน 20 นาทีสุดท้ายก็คือ เรียนรู้ให้ตัวเองเติบโตครับ หากคุณใช้เวลาช่วงเช้า 20 นาทีหลังไปกับการเรียนรู้ จะฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือ เรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จอะไรก็ได้ครับ ช่วงเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่สมองเรายังโล่ง และยิ่งถ้าเราได้ออกกำลังกายมาก่อน ยิ่งเราได้ทบทวนตัวเองมาก่อน และถ้าเรามาเรียนรู้หลังจากนั้น เราจะเรียนรู้ได้ไวมาก เราจะมีการโฟกัสที่สูงมากกว่าช่วงเวลาอื่นๆ และหลังจากนั้นท่านจะมีโซนสีเขียวที่ใหญ่กว่าเดิม ท่านจะอยากทำในสิ่งที่มันมีความหมายหลังจากนั้น นี่คือตัว trigger กองฟืนที่เรามีจากการตื่นเช้าครับ Triple 20 Formula หลังจากตื่นนอน 20 นาทีแรก ขยับตัวออกกำลังกายทำให้ออกซิเจนได้สูบฉีดร่างกายตัวเอง อันที่ 2 ก็คือ reflect ทบทวนเป้าหมายชีวิต เขียนวิสัยทัศน์ของตัวเองออกมา นิยามความสำเร็จที่คุณได้ตั้งไว้ และ 20 นาทีสุดท้ายก็คือ เรียนรู้เพื่อให้ตัวเองเติบโต ฟัง podcast อ่านหนังสืออะไรก็ได้ครับที่เป็นการเรียนรู้ ผมกล้าเดิมพันเลยว่า ถ้าคุณมี Triple 20 Formula หลังจากที่คุณตื่นนอน คุณได้ trigger กองฟืนที่คุณมีอยู่ แล้ว Energy พลังงานของท่านจะพุ่งทะยานสูงขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือ framework ที่ผมเอามาจากหนังสือ 5AM Club ของคุณโรบินชาร์มานะครับ จะเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อยู่ในดวงใจของผมเลย หากให้ผมสรุป top 10 หนังสือปีนี้ นี่จะเป็นคำตอบนั้นครับ หนังสือเล่มนี้จะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน ทีนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มสงสัยว่า แล้วถ้าเราอยากจะมีกิจวัตรที่ดีแบบนี้ เราต้องทำนานขนาดไหนล่ะ มันถึงจะกลายเป็นนิสัยของเรา คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินมาก่อนว่าหากเราอยากจะสร้างนิสัยใหม่ เราจะต้องใช้เวลา 22 วันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องใช้เวลาถึง 66 วันครับ ประมาณ 2-3 เดือนนั่นเอง ผมจะให้ดูกราฟนี้เป็นกราฟสุดท้าย การที่เราจะติดตั้งนิสัยที่ดี 22 วันแรกเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ช่วงเปลี่ยนผ่านเท่านั้นเอง ในช่วงที่ 2 ก็คือ 22 วันหลังคือการติดตั้งจริงๆ ในช่วงแรกคุณจะใช้พลังใจค่อนข้างสูง ในช่วงกลางๆคุณจะเริ่มติดตั้งนิสัยใหม่ไปแล้ว ซึ่งในช่วงที่ 2 คุณจะล้มเลิกนิสัยไม่ได้เด็ดขาด เพราะมันจะยังไม่เป็นนิสัยที่ติดตัว แต่ในช่วงที่ 3 ถ้าคุณทำนิสัยอะไรได้สม่ำเสมอจนถึง 66 วัน นิสัยเหล่านั้นมันจะติดตัวคุณไปครับ มันจะกลายเป็นกิจวัตรและมันจะกลายเป็นโชคชะตา คำถามก็คือ ท่านอยากติดตั้งนิสัยที่ดี หรือนิสัยที่ทำให้ท่านล้มเหลวครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนอยากประสบความสำเร็จ และความสำเร็จสิ่งที่สำคัญที่สุด คือนิสัยที่เราทำไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่ต้นทุน มันคือนิสัย มันคือการเรียนรู้ มันคือการเติบโต นี่คือบทเรียนที่ผมอยากให้ทุกท่านเอาไปปรับใช้ในการพัฒนาตัวเองครับ เอาละครับ ผมพามาที่ส่วนสุดท้ายจะเป็นข้อเพิ่มเติมในการที่จะทำให้วันวันนั้นมีความหมาย อย่างแรกที่คุณโรบินชามาบอกก็คือ ในตอนเช้าหลังจากที่คุณตื่นมา ได้โปรดอย่าจับโทรศัพท์ เพราะเมื่อคุณจับโทรศัพท์ คุณหลีกหนีไม่พ้น notification แล้วเชื่อเลยครับ เวลาเราเจอ notification ที่มันน่าสนใจ เราจะหักห้ามใจให้ตัวเองไม่เข้าไปในโซเชียลมีเดียเนี่ย ยากมาก อย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ในตอนเช้า จงใช้กฎ Triple 20 Formula ก่อน และหลังจากนั้นคุณจะรู้เองว่าคุณจะทำอะไร อย่างที่2ครับ การที่คุณจะตื่นเช้าได้ คุณต้องนอนให้ดีก่อน คุณจะต้องนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง เรื่องของการนอนครับ ตรงนี้ผมจะไม่เจาะลึกเพราะผมเคยทำหนังสือ Why We Sleep ไปแล้ว การนอนเป็นสิ่งที่สำคัญ การนอนที่ดีจะทำให้ชีวิตรอบด้านดีขึ้นไปด้วย และถ้ายิ่งคุณนอนดี คุณตื่นเช้า คุณมีกฎ Triple 20 หากคุณทำแบบนั้นได้ ความสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อม อันที่ 3 อย่าลายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่มีความคิดในเชิงลบ หากท่านอยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่คนรอบตัวบั่นทอนจิตใจ toxic กับตัวท่าน ต่อให้คุณจะใจแข็งขนาดไหนก็ตาม คุณก็จะแพ้ ถ้าคุณไม่เลือกความสัมพันธ์ให้ดี คุณจะกลายเป็นผู้ถูกเลือก จงเป็นผู้กระทำอย่าเป็นผู้ถูกกระทำครับ และข้อสุดท้ายที่ผมจะเอามาให้ก็คือ เวลาเราประสบความสำเร็จกับสิ่งเล็กๆน้อยๆขอบคุณตัวเองครับ ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมักจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เสมอ หากคุณตื่นเช้ามา คุณเก็บที่นอน คุณออกกำลังกาย คุณได้ทบทวนตัวเอง คุณได้เรียนรู้ มันคือความสำเร็จเล็กๆครับ ผมเชื่อเลยว่าวันแรกที่ท่านเริ่มต้นทำคุณจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยสักนิดเดียว แต่ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอ คุณเริ่มมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิต จนทำได้เป็นเดือนเป็นปี จากความสำเร็จเล็กๆ มันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงมหาศาลครับ และผมกล้าเดิมพันเลยว่า ถ้าคุณผู้ฟังสามารถเอาบทเรียนที่ผมพูดในวันนี้ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาชีวิตตัวเอง ชีวิตของท่านจะเติบโตขึ้นอย่างมหาศาล คุณจะมีความหวังในการสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น จะเห็นได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์มากกว่าใครๆ แต่คุณจำเป็นต้องมีกิจวัตรที่ยอดเยี่ยมกว่าใครๆ โดยเฉพาะตัวคนที่ผ่านมา นี่คือคีย์ที่สำคัญที่สุดครับ นิสัยครับ นี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังจากหนังสือ 5 AM Club นะครับ จริงๆ แล้วหนังสือเล่มนี้ยังมี framework กับบทเรียนที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยเยอะมาก แต่ก่อนอื่นครับ ผมจะเอาบทเรียนทั้งหมดไปไว้ใน PREMIUM CONTENT แต่สิ่งที่ผมอยากจะขอก็คือ ขอให้ท่านได้พัฒนาตัวเองจากคลิปที่ผมทำไปก่อน และเมื่อถึงตอนนั้นค่อยเข้าไปเรียนใน PREMIUM CONTENT เพื่อเจาะลึกเนื้อหาเพิ่มเติม ก็ยังไม่สายครับ เราตั้งใจทำเพื่อให้ท่านได้ยกระดับชีวิตตัวเองจริง หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้อยากเรียนรู้ผ่านการอ่านด้วยตัวเองเลย คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือ 5 AM Club ได้จาก The Library Shop นะครับ หนังสือทุกเล่มในร้านของเราคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ เพราะท้ายที่สุดแล้วการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตครับ ในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ